นะเอาเรื่องเฉพาะเรื่องกันเอาเรื่องต่อไปเรื่องหนุ่มกรรชัยครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสกับคุณหนุ่มกรรชัยเขาก็ได้ชี้แจงนะครับว่า เขาเปิดใจว่าทำไมเขาไม่ทำประเด็นแตงโมโหนกระแสไม่กล้าเล่นแตงโมหรือ เพราะว่าทนายตุ๋ยเป็นทนายของแซนใช่หรือไม่ นะเออนะเขาก็มองว่าไอ้ตุ๋ยเป็นทนายของหนุ่มหรือเปล่าวันนี้ผมก็คุยกับกรรชัยแล้วก็คุยกับไอ้ตุ๋ยทนายตุ๋ย นะผมถามไอ้ตุ๋ยเนี่ยมึงไงฮะบางเนี่ยมีหลายคนเขาบอกว่า นะโหนกระแสเนี่ยไม่กล้าเล่นแตงโมก็เพราะมึงมึงเป็นทนายของกรรชัยหรือเปล่า นะเออนะฮะวันนี้กรรชัยพูดชัดนะครับว่าเขามีทนายความหกเจ็ดคนในการทำคดีเพราะว่ากรรชัยเนี่ยแม่งโดนฟ้องหมิ่นประมาทบ้างฟ้องเขาบ้างแล้วมีอะไรปัญหาปัญหาเยอะจัดรายการก็ถูกฟ้องเยอะ นะมีหลายคนมารุมฟ้องกันเยอะเขามีทนายหกเจ็ดคนไอ้ตุ๋ยก็เป็นทนายคนหนึ่งเท่านั้นเอง ผมก็คุยกับไอ้ตุ๋ยแล้วคุยกับกรรชัยวันนี้กรรชัยเขาบอกว่าพี่เด ไอ้เรื่องไอ้ประเด็นทนายตุ๋ยเนี่ย นะมันเป็นแค่ทนายคนหนึ่งของผมเท่านั้น นะไม่ใช่ว่าไอ้ตุ๋ยเป็นทนายผมแล้วนะผมจะไม่กล้าทำทำรายการไม่ใช่เขาบอกว่าหนึ่งเขาเนี่ยทำเรื่องแตงโมมาตลอดตั้งแต่ สองสาม ปีที่ผ่านมาตอนเกิดเหตุทำมากที่สุด นะครับแล้วก็ มีพยานหลักฐานคดีแตงโมมากสุดแล้วก็เขาก็เป็นพยานในในคดี เขาไปให้การกับพนักงานสอบสวนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะดังนั้นเมื่อเขาเป็นพยาน เขาก็ไปรู้เห็นสำนวนอะไรต่างๆให้การต่างไปแล้ว ดังนั้นเมื่อคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาล กรรชัยบอกเขาก็ไม่สามารถจะมาจัดรายการอะไรต่างๆเพราะมันอาจจะทำให้มันเป็นไง เกิด อะไรเกิดการกระทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมเช่นอาจจะพูดจากลับไปกลับมาอะไรต่างๆเดี๋ยวจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่าเขาก็เลย นะครับเป็นไงฮะ เขาก็เลยไม่ทำเรื่องแตงโมแต่ถ้าเกิดว่าอัจฉริยะ สามารถรื้อคดีได้มีพยานหลักฐานใหม่หนุ่มกรรชัยบอกผมพร้อม ที่จะ ทำรายการเรื่องแตงโมจุกรูนะครับอันนี้ก็ผมได้คุยกับหนุ่มกรรชัยที่โทรมาคุยกันวันนี้และก็ฟังจากเขาแถลงวันนี้เราก็ต้อง เอ่อทำความเข้าใจกับคุณหนุ่มด้วย นะครับ นะเข้าใจนะ นะครับนี่ก็เรื่องแตงโม ล่าสุดวันนี้นะครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับรับเลขคดีสืบสวนคดีแตงโมแล้วบางคนถามว่าพี่เดครับช่วยอธิบายข้อกฎหมายหน่อยว่าอ่า ดี เอส ไอ รับเป็นเลขสืบสวนหมายความว่าไงหมายความว่าเขารับเป็นคดีสอบสวนหรือยังยังครับเขารับเป็นเลขสืบสวนเพื่อจะมีอำนาจในการสืบสวนแสวงหาพยานหลักฐาน นะครับแสวงหาพยานหลักฐานแค่นั้นเองนะว่ามีมูลไหมถ้าไม่มีมูลก็ตกไปถ้ามีมูลก็เป็นไง เริ่มกระบวนการรับเป็นคดี อ่าพิเศษตอนนี้ยังไม่ได้รับอะไรเลยเป็นแค่เลขสืบสวนพี่น้องประชาชนต้องเข้าใจว่าเป็นขั้นตอนในการสืบสวนว่าเออเรื่องอัจฉริยะมาแจ้งเนี่ย นะอ่าอัจฉริยะเนี่ยมีพยานหลักฐานใหม่ไหมมีอะไรบ้างไปกล่าวหาตำรวจกล่าวหาคนบนเรือกล่าวหาเจ้าหน้าที่กล่าวหาใครต่อใครต่างๆเนี่ยที่อัจฉริยะไปแจ้งความเนี่ย จุกรูมีหลักฐานไหม ถ้ามีหลักฐานเขาเขาก็เอาชี้เป้ามาอยากจะให้ไปสืบไปสวนที่ไหนเอาว่ามา ไปสืบสวนก็คือการไปแสวงหาพยานหลักฐานไปหาแสวงหาพยานหลักฐานหาข้อเท็จจริงหาพฤติการ พอได้เรียบร้อยก็รวบรวมแล้วก็เอาหลักฐานทั้งหมดให้กับคณะ กรรมการพิจารณาพอพิจารณาเสร็จแล้วเอ้ยมันพอจะมีมูลนะอัจฉริยะนี่มันไม่ได้โม้นะมันเอาเอาเรื่องมีหลักถงหลักฐานมีหลักฐานใหม่อะไรต่างมานะครับเรียบร้อยก็ลงมติว่าคดีพอจะมีมูลไหมพอมีมูลเรียบร้อยเริ่มกระบวนการอีกขั้นหนึ่งเขาเรียกว่ากระบวนการสอบสวน นะครับ สืบสวนกับสอบสวนไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องครับฟังพี่เดแล้วจะได้ได้ความรู้สืบสวนคือไปหาหลักฐาน ไปดูที่เกิดเหตุไปสืบมาใครฆ่าแตงโมอะไรต่างไปสืบมาแต่สอบสวนหมายถึงพอสืบเรียบร้อยมีมูลปุ๊บ อ่ะเอาไปให้พนักงานสอบสวนนะพนักงานสอบสวนก็คือคนที่ใส่เครื่องแบบแล้วก็พิมพ์ดีดตามโรงพักปังปงปุ้งเป้งปุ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 ้งปังปังปังเนี่ยครับพิมพ์ใส่เครื่องแบบนั่งอยู่โรงพักเนี่ย นะครับอันนั้นก็เรียกว่าพนักงานสอบสวนมีหน้าที่เอาพยานหลักฐานที่มาจากการอะไรสืบสวนเอามารวบรวมและมีความเห็นทางคดีว่าควรสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องเรียกว่าพนักงานสอบสวน เข้าใจไหมเพราะนั้นคดีแตงโมเนี่ยยังไม่ได้คืบหน้าอะไรเลย เพียงแต่ ดี เอส ไอ รับเลขสืบสวนเพื่อที่จะไปสืบสวนดูเพราะฉะนั้นยังไม่มีอะไรคืบหน้า นะครับพี่น้องประชาชนเข้าใจนะแค่รับเรื่องไว้สืบสวนว่ามันมีมูลจริงไหมพยานหลักฐานอัจฉริยะมีพยานหลักฐานใหม่บ้างมีดกรีดขาอยู่ที่ไหน ใครเป็นคนกรีดขาใครเป็นคนบีบคอเพราะผมดูข่าวเนี่ย นะครับเกี่ยวกับพวกชาวคณะลือคดีเนี่ยเขาบอกว่าเออมีคนบีบคออ่าเราก็ไม่รู้ใครบีบคอแล้วก็รู้ได้ไงว่ามีใครบีบคอ นะเขาไปเอาเรื่องราวมาจากไหนใครเห็นเหตุการณ์แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์ไม่ห้ามปรามไม่ถ่ายคลิปไว้ล่ะ มีดกรีดขามีดเล่มไหนกรีดยังไง กดจมน้ำยังไง นะแบบนี้อัจฉริยะบอกถ่วงน้ำ โอ้โหผมนึกถึงหนังเรื่องอะไรแม่นาคพระโขนงจุกรู จุกรูนะครับนะครับดูแล้วมีการถ่วงน้ำนะฟังแล้วมันตื่นเต้นเราเราก็ไม่รู้มันมันเป็นจริงหรือเท็จยังไงเพราะฉะนั้นก็ต้องดูหลักฐานจากอ่าอัจฉริยะว่ามีพยานหลักฐานอะไรที่ว่ามีการถ่วงน้ำ ไม่รู้ถ่วงน้ำนี่ก็ถ่วงแบบยังไงแบบไหนเราก็เนี่ยครับอัจฉริยะก็ต้องเอาหลักฐานนี้ไปให้ใคร นะให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษจุกรูนะครับนี่นะครับก็ดูกันต่อไปว่าจะมีหลักฐานไหมถ้าไม่มีหลักฐานก็ไปไงเลิกลากันไป เลิกลากันไป จะแค่นั้นแหละถ้ามีก็ว่ากันไปแต่อาทิตย์หน้ายี่สิบเก้า เก้าโมงเช้านัดสุดท้าย ของคดีแตงโมศาลจะสืบพยานจำเลยนะครับอีกแค่สองปากคือกติก กับนายพิมพ์ พอสืบพยานเรียบร้อยก็นัดฟังเป็นว่าสายสองเดือนกว่าเดี๋ยวพี่เดดูว่าจะนัดตัดสินน่าจะอ่าอ่าหลังสงกรานต์หรือพฤษภาพี่เดก็ดูว่าเดี๋ยวพี่เดจะเดินทางไปพักผ่อนไปเที่ยวต่างประเทศ อาจจะไปวอชิงตันดีซีไปนิวยอร์กไป แอล เอ อะไรต่างเดี๋ยวว่าจะไปสักสิบห้าวันเดี๋ยวดูก่อนให้เขาพิพากษาคดีแตงโมก่อนถ้าพี่เดไม่อยู่เดี๋ยวก็จะหาว่าอะไร อ่าพี่เดทำไม เอ่อเพ่นหนีไปแล้วไม่ใช่นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าคดีสำคัญเนี่ยต้องมีพี่เด นะเพราะพี่เดชอบทำคดีดังๆนะทำแล้วมันเป็นไงจุกรูนะครับนะครับหลายคนก็ชอบพี่เดหลายคนก็ไม่ชอบไม่เป็นไรหรอกแต่พี่เดก็ยังได้รับการไว้วางใจ นะจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับหลายๆคนก็ไว้วางใจพี่เดในการใช้บริการนะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบพี่ไม่ว่าอะไรแต่ทุกคดีดังๆก็จะมีพี่เดไม่ว่าจะเป็นแอมไซยาไนด์ คดีหวยสามสิบล้านคดีผู้กำกับโจ้ นะคดีโรงเรียนสารศาสตร์ คดีอะไรสสแตม นะคดีอะไรต่างๆทนายตั้มอะไรต่างพี่เดมักจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ นะมันก็ทำให้บางคนก็ชอบพี่เดบางคนก็ไม่ชอบพี่เดก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะนิสัยเราก็เป็นคนสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะครับตกเย็นก็นะครับไปไงชนไวน์ นะนั่งคุยกับเพื่อนนักร้องนางแบบดารานั่งคุยกับสาวๆสบายสดชื่นนะ นะครับสบายสบายนะครับจุกรูนะครับสบายสบายใครรักพี่เดก็มาไม่รักก็ดูได้ไม่เป็นไรของผมชีวิตมันอยู่กับความจริง นะไม่ได้ซีเรียสไม่มีเป้าหมายอะไรนะครับแต่สิ่งที่ผมพูดนี่คือสิ่งจริงๆทั้งนั้น นะครับเรื่องราวก็คดีแตงโมก็ว่ากันไปนะจะลื้อได้ไม่ได้มันอยู่กับพยานหลักฐานใหม่วันนี้ได้คุยกับ เดวิดเจ้าของเพจ ซี เอส ไอ โอ เอ ก็เป็นเพื่อนผมก็คุยกัน นะครับนะเขากำลังพยายามสืบสวนสอบสวนคดีแตงโมอยู่เหมือนกันเดวิดไอเดวิดที่มันอยู่นู่นเนี่ย แอล เอ ครับเพื่อนผมเพื่อนสนิทกันอันนี้เรื่องจริงนะวันนี้คุยกันนี่ผมดูว่าถ้าไป แอล เอ ก็จะไปนั่ง นะอ่าไปนั่งกินไวน์กับมันนะครับนะ นะฮะว่ากันไปว่า จบไปแล้ว คดีแตงโมก็ดูต่อไปนะครับ นะแตงโมจะเป็นแตงไทยนะ หลักฐานใหม่ของอัจฉริยะจะได้เห็นว่าไหนก็ว่ากันไปจุกรูผมสนับสนุนเต็มที่ในการลื้อคดีอะไรต่างใครอยากลื้ออะไรวันนี้คุณแม่โทรมาหาพี่เด นะคุณแม่บอกว่าเอ่อคุณแม่มีหลักฐาน อยากจะส่งมอบให้กับ ดี เอส ไอ นะมีหลักฐานแชทเชิตต่างๆเพื่อจะยืนยันว่ามันเป็นคดีฆาตกรรมจุกรูคุณแม่บอกกับผมวันนี้ครับ ผมก็บอกได้ครับคุณแม่ครับคุณแม่รวบรวมพยานหลักฐานมาเลยครับนะเอาหลักฐานมาให้พี่เดพี่เดตรวจสอบดูจริงเท็จ เดี๋ยวพี่เดจะพาคุณแม่ไปพบ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับวันนี้คุณแม่บอกกับผมนะครับคุณแม่มีหลักฐานน่าเชื่อว่าเป็นคดีฆาตกรรมจุกรูนะครับนะวันนี้คุยกันคุณแม่เรียบร้อย คุณแม่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาหาพี่เดแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้า มกราคุณแม่จะเดินทางไปที่ศาลจังหวัดอะไรวะนนทบุรี นะครับวันนั้นนักข่าวคนไหนอยากไปก็ไปได้เลยนะครับนี่ตอนนี้คุณแม่จะรวบรวมหลักฐานคุณแม่เริ่มเชื่อแล้วว่ามันเป็นฆาตกรรม ฆาตกรรมนะครับเดี๋ยวก็รวบรวมหลักฐานมาเดี๋ยวก็ พี่เดก็พาไปแล้วส่งมอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษครับนะครับไม่ต้องห่วงครับ จุกรู จุกรู แอล เอ ไฟไหม้อ้าวทิพหายแล้ว แอล เอ ไฟไหม้แล้ว แล้วนี่กูไปแล้วจะไปกินอาหารไทยได้ไงเขาบอกร้านชนดาหรืออะไร นะครับนะครับนี่เล่าให้ฟังนะความคืบหน้าวันนี้เองนะครับคุณแม่ เตรียมนำหลักฐานส่งมอบพี่เดให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษเชื่อว่าเป็นฆาตกรรม นะครับอืมนะผมก็แล้วแต่คุณแม่สั่งซ้ายผมซ้ายคุณแม่สั่งขวาผมขวาเพราะอะไร เพราะคุณแม่เป็นนายจ้างผม เป็นคนจ้างพี่เดในการว่าความคดีที่ศาลจังหวัดธัญญะ ถ้าคุณแม่บอกว่าพี่เดเงียบไว้ นะครับก็เงียบ อ่าคุณแม่บอกพี่เดอ่าพูดได้พี่เดก็พูด เพราะอะไรเพราะเรารับจ้างคุณแม่นะครับคุณแม่ว่าไงก็ตามนั้นนะนะครับคุณแม่ก็รับตังค์ นะทำยอมกับคดีในปอเนี่ยก็ทำยอมไปก็เป็นไงตอนนี้ก็ได้ไปหลายล้านแล้วนะคุณแม่นะรวมๆแล้วเนี่ยทั้งหมดคุณแม่จะได้ประมาณเก้าล้าน นะครับเฉพาะคดีคุณปอคุณเบิร์ดสองคนเนี่ยลูกรัก นะลูกรักของคุณแม่อืมนะครับคุณปอคุณเบิร์ดนะคุณอันนี้ก็คุณแม่จะได้ประมาณสักเก้าล้านเคาะกระจกกันเคาะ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 นะนะครับนะพอได้ตังมาคุณแม่ก็มาจ้างพี่เด นะครับพี่เดก็รับตังมาจากคุณแม่เพราะนั้นคุณแม่บอกซ้ายก็ซ้าย คุณแม่บอกขวาขวาอ่านะเพราะพี่เดเนี่ยเป็นคนแบบอย่างที่บอกแล้วเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ลูกความสั่งซ้ายขวาได้หมดอะนะนะครับนะแล้วแต่เขาเขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำสั่งลื้อลื้ออ่าสั่งหยุดหยุดพี่เดนะไม่ต้องห่วงแล้วครับ นะนะครับแล้วแต่ใครมาจ้างพี่เดก็พี่เดก็ตามนั้นนะให้พูดแค่ไหนก็เท่านั้นจบนะนะครับนะเข้าใจนะวันนั้นก็ชัดเจนจุกรู